สวัสดีครับวันนี้ตังหมดก็อดเที่ยวเรามากันที่วัดศาลาลอย
โอ้ยเสียงสูงมากอะเสียงบอก
นี่ฮะ ไกด์นำทางของเราวันนี้ครับ
ลอยค่ะไม่จมแน่นอน
อุ้ยลืมเปิด
เอา
ตังค์หมดก็อดเที่ยว สวัสดีครับ ตังหมดก็อดเที่ยววันนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัด nakornratchasima ครับ วันนี้พวกเราเนี่ยจะพาทุกคนไปไหว้ย่าโมกันครับ
คนบ้านเองชาติชายชาติชายเป็นคนบ้านไหนก็เป็นคนบ้าน
Yamo หรือว่าท้าวสุรนารีนะครับเป็นวีรสตรีของชาวโคราช ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเล่าว่าในปีพุทธศักราช 2369 ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยและก็ประเทศลาวเนี่ยยังรวมเป็นแผ่นดินเดียวกัน แต่ว่าเกิดการก่อกบฏขึ้นนะครับ โดยเจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทร์ ในตอนนั้นเนี่ยเมือง nakornratchasima เนี่ยถูกยึด ผู้คนชาวโคราชเนี่ยก็ถูกกวาดต้อนและก็ล้มตายเป็นจำนวนมากครับ ในตอนนั้นเองคุณหญิงโมได้รวบรวมชาวโคราชที่เป็นเชลยมาร่วมรบต่อสู้จนกระทั่งสามารถยึดเอาเมืองนครราชสีมากลับคืนมาได้ครับ จากวีรกรรมของท่านนะครับ อนุสาวรีย์ของย่าโมจึงถูกก่อตั้งขึ้นใจกลางเมืองโคราช เพื่อเป็นที่เคารพบูชาสักการะของลูกหลานชาวโคราชและก็ชาวไทยทั้งประเทศครับ จนมีคำกล่าวที่ว่าถ้าหากว่าไปโคราชแล้วไม่ได้ไหว้ย่าโมเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
คนบ้านเองชาติชายชาติชายเป็นคนบ้านไหน
ครั้งหนึ่งนะครับ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเคยเสด็จมาสักการะท้าวสุรนารี พร้อมกับพระราชินีและก็สมเด็จพระเทพในสมัยนั้นนะครับ พระองค์เนี่ยทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทมีข้อความตอนหนึ่งซึ่งผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังครับ ท้าวสุรนารีเป็นผู้ที่เสียสละเพื่อให้ประเทศชาติได้อยู่รอดปลอดภัย ควรที่อนุชนรุ่นหลังจะได้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน บ้านเมืองทุกวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องหวงแหน การหวงแหนก็คือต้องสามัคคี รู้จักหน้าที่ ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ชาว nakornratchasima ได้แสดงพลังต้องการความเรียบร้อย ความสงบ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาติกลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าสถานการณ์รอบตัวเราแล้วก็รอบโลกจะผันผวนแล้วก็ล่อแหลมมาก แต่ถ้าทุกคนเข้มแข็ง สามัคคี กล้าหาญ และก็เอื้อเฟื้อต่อกัน ชาติก็จะมั่นคง นอกจากที่อนุสาวรีย์ของย่าโม จริงๆแล้วนะครับ มีอีกที่หนึ่งที่ต้องไปก็คือวัดศาลาลอยครับ
คนบ้านเองชาติชายชาติชายเป็นคนบ้านไหนก็เป็นคนบ้านเอง
มันน่าจะมีเสื้อ
อันนี้ มาเมืองหิมะเหรอ
ร้อนอ่ะ
<laughs>
วัดศาลาลอยนะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับตามประวัติเนี่ยเล่าว่าวัดศาลาลอยสร้างขึ้นหลังจากที่ Yamo เนี่ยได้รับชัยชนะในการรบท่านได้ทำแพเล็กๆเป็นรูปศาลาแล้วก็อธิษฐานจิตและลอยแพนั้นลงในน้ำเมื่อศาลานั้นเนี่ยลอยมาหยุดตรงไหนก็จะสร้างวัดตรงนั้น จุดที่แพหยุดก็เป็นตำแหน่งที่ใช้ในการสร้างวัดศาลาลอยในปัจจุบันครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเป็นภาษาโคราชหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชลีเนตรกลางค่ะ
ครับฝากช่อง Top Travel ให้หน่อยครับ
ฝากช่อง Top Travel ด้วยนะคะ
โคราชมาก
ที่วัดศาลาลอยแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ใช้บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือว่า Yamo ด้วยครับ
เรียบร้อยไหมคะ
คนทางบ้านออกมาว่าถอดหน้ากากได้ไหมอยากเห็นหน้าเต็มๆ
จะตกใจไหมคะ
ใช่ใช่
ไลฟ์สดเลยนะ
บอกว่าอยากเห็นหน้าเต็มๆครับ
หนึ่งสองสาม
คนทางบ้านบอกว่าใส่กลับไปเหมือนเดิมได้ไหม
พอยังคะ
พระอุโบสถของวัดศาลาลอยแห่งนี้นะครับออกแบบได้อย่างวิจิตรสวยงามแปลกตาซึ่งจะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงามโดยใช้กระเบื้องดินเผาจากด่านเกวียน ภายในพระอุโบสถเนี่ยก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปสีขาวปางยืนห้ามสมุทรที่มีชื่อยาวมากนะครับว่าพระพุทธประภัสสุนทรธรรมพิสารศาลาลอยพิมานวรสันติสุขมุนิน โอ้ยยาวจริงอะไรจริง
ถ่าย10 นาทีตัดออกเลยแบบ
สุชาติไม่เหมาะกับการไหว้พระเลยอ่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีพระเศรษฐีนวโกฏประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถด้วยนะครับ โดยตำนานเนี่ยเล่าว่าพระเศรษฐีนวโกฏถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเศรษฐีที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลทั้งหมด9คนครับพระปรางนี้เนี่ยจึงมีพระพักตร์ทั้งหมด9หน้าด้วยกันตามความเชื่อนะครับบอกว่ามีพุทธคุณในทางมหาโชคมหาลาภหากใครได้สักการะบูชาตามตำราเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วก็มีบารมีเพิ่มพูนครับ ตั้งใจขอโชคขอลาภขอเงินขอทองกันแล้วก็อย่าลืมตั้งใจทำงานหาเงินด้วยนะครับจะได้ร่ำรวยกันทุกคน
พุทธศาสนาสุภาษิตประจำวันนะครับ อัตตาหิอัตโนนาถอย
นอกจากนี้เนี่ยทางวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะครับให้ผู้คนมาสักการะกันด้วยครับ อย่างเช่นองค์เทพทันใจนะฮะไม่ต้องไปถึงพม่าก็มาขอพรกันได้นะครับ
ขออะไรอ่ะ ขอให้ขอพรหลายๆข้อ
นี่นะดูคนโคราชเขาทำกันยังไง ทำเหมือนกูเลย เอ้ามียัดตังค์ในมือด้วยเหรอ เอาจริงเหรอ
บรรยากาศภายในวัดนะก็ร่มรื่นแล้วก็มีจุดพักผ่อนเยอะแยะมากมายให้เราได้เพลิดเพลินกันนะครับ
เก๋ไหนอธิบายหน่อยครับตรงนี้เป็นอะไรฮะ
ตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
อธิบายภาษาโคราชด้วย
เราไม่ใช่คนโคราชเนาะต้องให้เจ้าถิ่น
เดี๋ยวข้าอธิบายภาษาโคราชเอง ตรงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำตก
เสียงไม่ได้เลยอ่ะทำเสียงเลยน้ำตกคอหมูย่างจ้ะ
ไม่ใช่
เงี้ยว
หนึ่งสองสาม พามองกล้องแล้วหนึ่ง
อันนี้มาเดินจงกรมเหรอจ๊ะ
ถือเป็นความสุภาพค่ะเบอร์ 7
เบอร์ 7
เบอร์
เบอร์ตองจ้ะอันนี้เบอร์ตอง
เขย่าให้เม็ดออกมันจะ เอาใกล้ๆเลย
ถ้าอยากมาถ่ายชีวิตโค
หนึ่งสอง เอ้า มีการดินโคนิดหน่อยนะ ค่อยๆน้องพาวค่อยๆ
หนีวัว
เหมือนถ่ายกับบัตรแล้วเหมือนโคให้ประกาศนียบัตร
还有写什么东西？供钱嘛，这个草都是他们供养的。
กัดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปที่ Terminal 21 นะครับ ไปกันเลย
ก่อนจบ trip นี้นะครับ พวกเราจะขอพาทุกท่านไปชมวิวเมืองโคราชแบบ 360 องศากันที่นี่ครับ Terminal 21 Korat ความพิเศษของที่นี่เนี่ยก็คือเขาจะมีลิฟท์ที่พาทุกคนเนี่ยไปยังห้องศูนย์บังคับการการบินจำลอง ซึ่งในจุดนี้นะครับเราสามารถมองเห็นเมืองโคราชให้เต็มตาทุกมุม 360 องศาเลยครับ ตังค์หมดก็อดเที่ยววันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าตอนดูเราไม่เห็นนะ จะ report ช่องมึง
ทำไมมุ้ยอาบน้ำนานวะ
แต่งตัวแล้ว
มุ้ยไม่อาบน้ำนานเหรอลูก
แต่งขนอยู่จ้ะพ่อ อุ้ย